อันนี้ก็เป็นช่องที่จะ ข้ามอยู่บน บริเวณหมอกบนหุบเขานะครับ แม่ค้านะครับ ครับ
มันจะบาท ประมาณหนึ่งบอก
ของ ของฝากปลาวนะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเอกสารที่ต้องกรอกนะครับ เพื่อขอผ่านเข้าไปที่ อีกฝั่งของสปป.ลาวนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ด่านพรมแดนนะครับ ช่องตาอูนะครับ ซึ่งอยู่ฝั่งทางอำเภออะไรบุญทลิก ใช่ อยู่ผ่านช่องอำเภอบุญทลิกนะครับ ที่จะไปเมือง กุสุมานะครับ ก็ จะมีแต่ละส่วนนะครับ ซึ่งอันนี้เป็น ข้อห้ามนะครับ ว่าห้ามเอาอะไรออกมาบ้างนะครับ นี่เนาะ ก็จะเป็น ตามนี้นะ มีห้ามนำซากสัตว์ห้ามที่เกี่ยวกับ สัตว์ออกมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ จะแจ้งนะครับจำนวนคนที่จะข้าม ผ่านชายแดนไปนะครับ
คนที่มาให้แต่ผู้คนอันนั้นผู้เดียวใช่
ลงจำนวนคนนะครับ อันนี้ก็เป็นช่องที่จะ ข้ามฝั่งชายแดนนะครับ อันนี้เป็นพี่ ทหารนะครับของ ของฝั่งไทยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด่านนะครับ คอย ตรวจสอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถนะครับ รถพ่วงที่ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการเดินนะครับ เราก็จะ ขึ้นรถพ่วงไปได้นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีคิวรถพ่วงนะครับ แล้วก็ ถ้าจะมีการถ่ายถ่ายทำนะครับ ก็ขอ พี่เจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะ เดินไปกันนะครับ เราจะเดินไปเดี๋ยวเดี๋ยวขากลับอาจจะจะต้อง นั่งรถขึ้นมานะครับ เดี๋ยวขาไปเราขอเดินไปก่อน ครับ อันนี้จะเป็นทางลงไปที่ อำเภอกุสุมาเนาะ กุสุมาสปป.ลาวนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเข้าเขตของสปป.ลาวแล้วนะครับ ทางเดินจุดนี้ประมาณ
สามร้อยเมตรได้
ไม่ถึงร้อยเมตรนะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับจะนั่งรถมาหรือจะเดินมานะครับ
มาแป๊บเดียวก็ถึงตลาด
เดินเข้ามาแป๊บเดียวก็ถึงตลาดแล้วนะครับ จุดศาลานั่งพักนะครับสำหรับการประกอบอาหารกินที่ฝั่งสปป.ลาวนะครับ
คือเขาจะไม่ให้เอาข้ามฝั่ง คือถ้า
อันนี้ก็จะเป็น
กินได้แต่ก็กินที่ฝั่งเขา
สินค้าพื้นบ้านนะครับ ของฝั่งลาวนะครับ นี่ครับก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นสินค้าทั่วไปนะครับ สินค้าพื้นบ้านนะครับ ของฝั่งสปป.ลาวนะแล้วก็ พวก ผ้าไหมผ้า ซิ่น นะครับ อะไรพวกนี้ก็จะเป็นคล้ายๆก็
ก็คล้ายๆกับตลาดไทย
เออคล้ายกับตลาดฝั่งไทยนะครับเนาะก็จะมีขาย ทุกอย่างเหมือนกันนะครับอืมเหมือนกับฝั่งฝั่ง ฝั่งไทยตามตลาดทั่วทั่วไปของเราเนาะ
อืม
อืม แต่ว่าครับบรรบรรยากาศที่ ตอนนี้นะครับ ก็อยู่บน บริเวณหมอกบนหุบเขานะครับ
เออยูทูบเบอร์อีกแล้ว
สินค้าเกษตรของฝั่งสปป.ลาวนะ
เขียด
เขียดหมูบ่
เขียดอีโม
เห็ดเป็นเขียด อันนี้ตั๊กแตนอะไรอะครับ
ตั๊กแตน ปัตตังก็
อันนี้เลี้ยงเลี้ยงหรือว่า
ธรรมชาติ โลนึงหน่อย
ที่ฝั่งฝั่งไทยกำลัง ขายไข่กันโลละหมื่น อันนี้ก็จะเป็น อาหารป่านะครับ
จิ้งหรีด จิ้งหรีด
เห็ดนะครับเม็ดกระบอก จะเป็น หลักๆจะเป็นพวก ผักผลไม้ป่านะครับ อันนี้นะครับก็จะตลาดก็จะคึกคืนมากนะครับของป่าช่วงนี้เป็นช่วงฝนนะครับของป่าออกเยอะเลยนะครับ หลักๆที่นี่ก็จะเป็นเห็ดนะครับปูกบ นะครับ กบอึ่งอะไรพวกนี้นะครับ จำจองของที่ฝั่งนี้นะครับซึ่งที่เรา กินอยู่ที่ฝั่งฝั่งฝั่งไทยฝั่งบ้านเรานะครับก็จะเป็นสั้นๆประมาณคืบนะครับที่กินกับข้าวปุ้นซาวเนาะ ซึ่งที่นี่ยาวยาวมาก อันนี้ก็จะเป็น แม่แม่ค้านะครับ อ่า
มันจะบาท ประมาณหนึ่งบอก มันเกี่ยวกับข้าวเดี๋ยว
ฝั่งนู้นที่เราเห็นอยู่ก็จะเป็นฝั่งไทยนะครับ ฝั่งไทยนะครับ ซึ่งนี่เราอยู่ใน ตลาดของฝั่งสปป.ลาวนะครับ อ่านรู้เรื่องวะ แต่อย่างเนาะเม็ดบัววะ
อะไรเนี่ย ไอเบียร์ค่ะเบียร์
ได้ ของของฝาก
เบยเบยลาว <laughs> ทัวร์ทัวร์
เวลาจากฝั่งสปปเนาะ แล้วก็ <laughs> หมักหมักบัวซื้อซื้อฝั่งฝั่งไทยไม่
ซื้อข้ามฝั่ง
ไม่ได้เหรอ
ไม่ต้องอยากกินของเรา
<laughs>
ที่ไทยก็มีนะแต่อยากกินของเรา
นี่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะ ออกนะครับ ก็จะต้องผ่านด่านก่อนนะครับ แต่ว่าทางเขาจะไม่ให้ถ่ายพี่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานนะครับ ผ่านด่านตรวจทุกอย่างแล้วนะครับ เพราะว่าของที่จะซื้อออกมาจากฝั่งสปป.ลาวนะครับ มีข้อกำหนดนะครับว่า ถ้าเป็นพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือพวก บุหรี่อะไรพวกนี้ก็จะมีข้อกำหนดแล้วก็ซากสัตว์นะครับ ก็จะต้องถูกตรวจก่อนที่จะออกจากด่านนะครับ อันนี้เราก็เรียบร้อยแล้วผ่านการตรวจทุกขั้นตอนแล้ว เราก็จะกลับ นะครับ มาขึ้นรถละ ครับก็ทริปนี้ก็เป็นเป็นทริปข้ามมาฝั่งสปป.ลาวนะครับ มาซื้อของก็ ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมกันนะครับ ก็ได้ได้ของไปฝากอยู่ครับ